มาถึงประเด็นใหญ่นะครับคุณผู้ชมครับการสลายการชุมนุมของกลุ่มเยาวชนปลดแอกและแนวร่วม REDEM คือกลุ่มของเยาวชนปลดแอกและแนวร่วม REDEM นั้นเมื่อวานนี้ พยายามที่จะเคลื่อนขบวนนะครับจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิไปที่บ้านของท่านนายกรัฐมนตรีซึ่งอยู่ภายในกรมทหารราบที่ 1 มหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ ช่วงของการเคลื่อนขบวนนั้นทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็เตรียมกำลังตำรวจไว้ทั้งหมด 14 กองร้อย มีการวางสิ่งกีดขวางเป็นตู้คอนเทนเนอร์ลวดหนามหีบเพลงแผงเหล็กกรวยจราจร barrier กั้นปิดช่องจราจรเลนนอกหรือว่าช่องทางคู่ขนานบนถนนวิภาวดีระยะทางเนี่ยประมาณ 1 กิโลเมตรตั้งแต่หน้าโรงพยาบาลทหารผ่านศึกไปจนถึงที่บริเวณสนามกีฬากองทัพบกนะครับ ผู้ชุมนุมเริ่มเคลื่อนขบวนการเคลื่อนขบวนนั้นในช่วงต้น มีการกระทบกระทั่งกับเจ้าหน้าที่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะฮะ ดูแล้วเหมือนจะไม่มีปัญหาอะไร แต่เมื่อเวลา 18:30 น.การปะทะครั้งที่ 1 ครับ เกิดขึ้นที่หน้าโรงพยาบาลทหารผ่านศึก ตำรวจควบคุมฝูงชนเคลื่อนแถวตั้งขบวนกดดันกลุ่มผู้ชุมนุมที่อยู่ทางด้านหน้าของโรงพยาบาล มีคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาของเจ้าหน้าที่ให้เข้าจับกุมบุคคลที่ใช้อาวุธเกรงว่าจะเกิดเหตุอันตราย กลุ่มผู้ชุมนุมไม่พอใจในจังหวะนั้นเริ่มมีการปาสิ่งของและยิงหนังสติ๊ก เจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งในจังหวะนั้นยังไม่ทราบชัดเจนว่าฝ่ายใดเป็นผู้ยิงแต่ว่าผู้ยิงแฝงตัวอยู่ในกลุ่มของผู้ชุมนุมซึ่งเป็นการยิงหนังสติ๊กก้อนหินและปาขวดน้ำ ผู้ชุมนุมบางส่วน นั่งชูมือคุกเข่านะฮะ อยู่กับพื้นแล้วบอกว่าไม่มีอาวุธ แต่ที่สุดแล้ว เจ้าหน้าที่ตัดสินใจใช้รถฉีดน้ำแรงดันสูงฉีดใส่ผู้ชุมนุมจนผู้ชุมนุมกระจายตัวออกไป และเริ่มมีการใช้แก๊สน้ำตาและยิงกระสุนยางครับ นี่คือจุดที่1ก็คือที่ด้านหน้าของโรงพยาบาลทหารผ่านศึกคุณผู้ชมจะเห็นจากภาพนะครับคือจะเป็นช่วงโพล้เพล้พอดี
ค่ะ
เกิดขึ้นตั้งแต่เวลาประมาณสัก 18:30 น.แล้วก็ยาวต่อเนื่องมาเกือบประมาณสัก30 นาทีได้ที่มีการปะทะกันณจุดนี้
อืม
จากภาพและเสียงที่ได้ยินเนี่ยกลุ่มผู้ชุมนุมเองบางส่วนก็พยายามจะห้ามกันเองด้วยอย่าโยนอย่าปา แล้วก็จะมีเสียงจากทางฝั่งเจ้าหน้าที่ด้วยว่าให้หยุดให้หยุดณการปะทะกันครั้งแรกมีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยแต่ยังไม่ทราบจำนวนนะครับ หลังจากการปะทะ ปรากฏภาพของ กลุ่มคนใส่หมวกสีขาว นี่ฮะคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
เป็นภาพของกลุ่มคนใส่หมวกสีขาว เดินกันมาเป็นร้อยคน นี่ ผู้ชุมนุมตะโกนบอกว่าหมวกขาวออกไปหมวกขาวออกไป ลักษณะของหมวกขาวที่เดินเข้ามาเนี่ยเป็นกลุ่มชายหัวเกรียนจำนวนมากนะครับ เข้ามาแล้วก็เข้ามาอยู่ตรงกลางม็อบเลยหลังจากการปะทะครั้งที่1เสร็จสิ้น
ค่ะ
แล้วก็จะมีคลิปภาพนี้ออกมาฮะ ซึ่งในเวลาต่อมา Facebook วาสนานานุ่วมได้โพสต์ข้อความบอกว่านี่คือทหารนอกเครื่องแบบสวมหมวกขาวป้องกันการกระแทกเคยปรากฏตัวแถวเทเวศช่วงม็อบที่จะไปที่สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์มาแล้ว และได้ปรากฏตัวอีกครั้งที่หน้าร1รอเมื่อม็อบ REDEM บุกมาที่หน้าร1รอหน้าบ้านพักพลเอกประยุทธ์ ทั้งนี้การปรากฏตัวบอกให้รู้ว่าพื้นที่นี้คือเขตพระราชฐานทหารจึงต้องมาเสริมกำลังตำรวจ นี่ฮะ กลายเป็นคุณวาสนานานุ่วมออกมาบอกว่าชายหัวเกรียนที่สวมหมวกสีขาวนั้นเป็นทหารที่เข้ามาเสริมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อดูแลเขตพระราชฐาน หลังจากนั้นคุณผู้ชมครับผู้ชุมนุมก็เคลื่อนขบวนจากหน้าโรงพยาบาลทหารผ่านศึกมาหยุดที่บริเวณหน้ากรมทหารราบที่1มหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ ปรากฏภาพของผู้ชายคนหนึ่ง ขึ้นไปยืนบนตู้คอนเทนเนอร์ พยายามทำการไลฟ์หรือว่าถ่ายทอดสดบางอย่าง ผู้ชุมนุมก็ส่งเสียงและปรบมือให้ ปรากฏว่าชายคนนั้นปลดซิปกางเกง แล้วทำท่าทางปัสสาวะใส่ตำรวจ ควบคุมฝูงชนซึ่งอยู่ด้านหลังตู้คอนเทนเนอร์ ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าภาพนี้ก็ถูกส่งต่อกันเยอะในเวลาต่อมานะครับ
ค่ะ
การปะทะครั้งที่2เกิดขึ้นประมาณ 20:22 นาที มีการฉีดน้ำสลายการชุมนุมที่หน้าสถานีน้ำมันปตท.ครับ เป็นการฉีดน้ำเปล่า จากนั้นก็ใช้แก๊สน้ำตาผู้ชุมนุมเนี่ยพอเจอแก๊สน้ำตาก็ถอยร่นนะครับ และผู้ชุมนุมก็ใช้วิธีการรวบรวมน้ำเปล่าส่งเป็นแนวหน้าไปให้ผู้ที่ถูกแก๊สน้ำตาที่อยู่ทางด้านหน้า แล้วก็เริ่มมีการปาขวดน้ำใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจแต่กาดของผู้ชุมนุมก็พยายามเข้ามาห้าม นี่จึงเป็นการปะทะกันกับเจ้าหน้าที่รอบที่2ที่บริเวณหน้าสถานีน้ำมันปตท.ช่วงประมาณ 2 ทุ่มครึ่งนะครับตำรวจควบคุมฝูงชนซึ่งตั้งแถวอยู่บนถนนวิภาวดีเข้าเจรจากับกลุ่มผู้ชุมนุมขอเปิดทางมีการประกาศว่านี่ไม่ใช่การสลายการชุมนุมไม่ต้องการให้มีการปะทะหรือบาดเจ็บขอให้เดินทางกลับบ้าน จังหวะนั้นกลุ่มผู้ชุมนุมวิ่งกรูกันขึ้นมาที่แนวหน้าของเจ้าหน้าที่ซึ่งตอนนั้นเจ้าหน้าที่ก็ตั้งแผงกั้นกันอยู่นะฮะ เจ้าหน้าที่ก็พยายามถอยร่น แล้วก็มีเสียงประทัดดังขึ้นหลายนัด ไม่รู้นะเวลานั้นว่าเสียงประทัดมาจากตรงไหนฝ่ายใดกันแน่ ระหว่างนั้นกลุ่มผู้ชุมนุมเริ่มทยอยเดินทางกลับนะครับเนื่องจากว่ามีผลโหวตของกลุ่ม REDEM ในแอป Telegram ให้ยุติการชุมนุมเนื่องจากสถานการณ์น่าเป็นห่วง
ค่ะ
ผู้ชุมนุมก็เริ่มทยอยเดินทางกลับปรากฏว่า 20:50 มีบุคคลไม่ทราบฝ่ายจากฝั่งผู้ชุมนุมยิงหนังสติ๊กและก็ขว้างปาสิ่งของซึ่งเป็นขวดน้ำใส่เจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ยิงกระสุนยางตอบโต้ครับ นำไปสู่การปะทะเดือดรอบที่3ที่หน้ากรมทหารราบที่1ตำรวจยิงกระสุนยางใส่มวลชนสลายการชุมนุมมีการประกาศว่าหากมีใครพยายามขัดขืนให้จับกุมทันที ผู้ชุมนุมวิ่งหลบหนี บางส่วนเนี่ย บอกระบุมีเสียงดังคล้ายระเบิดคล้ายเสียงปืน ภาพเนี่ยจะเห็นเป็นลักษณะของเจ้าหน้าที่พยายามจะให้ผู้ชุมนุมเนี่ยไล่ข้ามถนนไปข้ามถนน
ดันไป
ผลักดันข้ามถนนไปและ ภาพเมื่อสักครู่คือการใช้กระสุนยาง อย่างชัดเจนจากฝั่งของเจ้าหน้าที่นะครับ ในเวลาต่อมาผู้ชุมนุมก็กรูกันออกมาบริเวณถนนวิภาวดีรังสิตฝั่งกรมทหารราบที่1แล้วก็ไปอีกฝั่งหนึ่งเพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยใช้วิธีอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่คือพยายามให้ผู้ชุมนุมไปอีกฝั่งและผู้ชุมนุมก็เริ่มโดนกระสุนยางแล้ว แพทย์สนามในบริเวณนั้นซึ่งเป็นอาสาสมัครก็เริ่มนำเปลมารับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะฮะออกจากพื้นที่ไป ระหว่างนั้นตำรวจเข้ากระชับพื้นที่ผู้ชุมนุมบางส่วนเนี่ยหลบเข้าไปในปั๊มน้ำมันนะฮะ
ฝั่งขาเข้ากรุงเทพ
พอเมื่อหลบเข้าไปในปั๊มน้ำมันได้ ก็สามารถที่จะคุยกับนักข่าวได้นะฮะลองฟังเสียงผู้ชุมนุมช่วงจังหวะที่ถูกจับตรงนี้ที่อยู่บริเวณปั๊มน้ำมันนะฮะ
แต่สิ่งที่ผมไม่เห็นด้วยคือการใช้ความรุนแรงอยู่แล้ว ในหลายครั้งที่ผมพูดกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ผมเข้าไปเจรจาตรงด้านนู้นกับท่านอะไรสักอย่างไม่รู้ผมพูดเลยว่า
อ่า
ให้ท่านล่นเราจะถอย ถ้าท่านถอยเราจะถอย ขอแค่ถอยคนละก้าวผมพูดอย่างนี้
แต่
ไปดูได้เลยครับบนเวทีผมขึ้นพูดตำรวจส่งนายยืนอยู่ พูดได้อยู่
แต่ว่าสิ่งที่เราทำอยู่ก็คือผิดกฎหมายอันนี้คือยอมรับหรือว่ายังไงฮะ
ใช่ครับ
อ๋อ
นั่นแหละฮะคุณผู้ชมฮะ ต่อมาประมาณ 3:40 เกิดการปะทะรอบที่ 4 เจ้าหน้าที่เนี่ยตั้งแนวรับอยู่ที่หน้ากรมทหารราบที่ 1 ช่วงทางขึ้นโทเว ประกาศให้ผู้ชุมนุมเอารถจักรยานยนต์ ออกจากพื้นที่ ใครที่อยู่บนรถจักรยานยนต์ให้ชูมือแสดงตัวแล้วก็เดินเข้ามา และก็เจ้าหน้าที่ประกาศให้สลายการชุมนุมภายใน 10 นาทีและเป็นลักษณะไล่ต้อนแล้วนะฮะ นั่นแหละครับ จะเป็นกลุ่มผู้ชุมนุมที่ใช้มอเตอร์ไซค์
ค่ะ
แล้วเจ้าหน้าที่ประกาศว่าให้แสดงตัวให้ออกจากพื้นที่ให้ชูมือ แล้วก็วิ่งไล่ต้อนเลยทีนี้ พอวิ่งไล่ต้อนแล้วก็มีการจับผู้ชุมนุมไปบางส่วน และประกาศสลายการชุมนุม จนกระทั่งประมาณ 3 ทุ่ม 50 นาทีพลตำรวจโทภัคพงษ์ พงเพตราผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ได้ให้สัมภาษณ์ยอมรับว่ามีการใช้กระสุนยางแก๊สน้ำตาและรถฉีดน้ำจริงแต่ทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนและความจำเป็น
ก็ยืนยันว่าการใช้ก็ใช้อุปกรณ์ที่ได้รับอนุญาตนะฮะในการควบคุมฝูงชนนะครับก็ใช้ตามความจำเป็นนะฮะตามสถานการณ์ซึ่งเจ้าที่ตำรวจเองเนี่ยเราไม่ได้มีเจตนาเนี่ยที่จะมาจับกลุ่มหรืออะไรเพียงแต่รักษาความสงบนะแล้วก็ขอให้เขาเนี่ยออกนอกพื้นที่เท่านั้นเอง น้องจะเห็นได้ตั้งแต่ต้นว่าเขาเริ่มชุมนุมเนี่ยเราก็ปล่อยให้เขาชุมนุมแล้วก็พยายามแจ้งให้เขาทราบว่าการชุมนุมของเขาเนี่ยมันเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายนะฮะจนกระทั่งเนี่ยเขามาชุมนุมเนี่ยในสถานที่ ที่สำคัญนะฮะซึ่งเรามีความจำเป็นที่จะต้องรักษาแล้วก็เขาก็มีการเนี่ยรื้อไอ้ barrier นะฮะเครื่องกีดกั้นนะฮะเราก็มีความจำเป็นเนี่ยที่ต้องใช้กำลังเนี่ยผลักดันคนออกนอกพื้นที่ไปเพื่อรักษาความสงบแค่นั้น ยืนยันว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยใช้อาวุธอุปกรณ์เนี่ยที่รับอนุญาต นะตามความจำเป็นนะฮะ
เป็นการยืนยันและยอมรับว่าใช้ตามความจำเป็น ช่วงประมาณ 4 ทุ่มตำรวจก็ประกาศให้ผู้ชุมนุมกลับบ้านนะครับ แต่ก็ปรากฏว่า เกิดการรวมตัวกันอีกครั้งที่หน้าสน.ดินแดงนะฮะ
เนี่ยค่ะจังหวะนี้ที่มีการใช้กระสุนยางกันอีกรอบหนึ่ง เที่ยงคืนครึ่งมีภาพของกลุ่มวัยรุ่น 30-40 คนค่ะที่แต่งชุดไพรเวทแล้วก็เดินออกมาไล่กลุ่มวัยรุ่นที่รวมตัวกันอยู่ที่หน้าสน.ดินแดงตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีใครสามารถระบุได้ว่ากลุ่มนี้คือใคร 30-40 คนที่ออกมาคือใครจนสุดท้ายผู้สื่อข่าวไปสอบถาม จึงได้ความว่ากลุ่มวัยรุ่นนั้นคือวัยรุ่นในพื้นที่อ้างตัวบอกว่าเป็นวัยรุ่นในพื้นที่รวมตัวกันมาต้องการให้กลุ่มผู้ชุมนุมออกจากพื้นที่เพราะกลุ่มผู้ชุมนุมสร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านที่พักอาศัยอยู่แถวนั้นจึงทำให้ออกมาไล่ ช่วงตีหนึ่งค่ะตำรวจ ควบคุมฝูงชนขยับแนวกั้นเข้ามาไปที่แยกมิตรไมตรี ช่วงนั้นเนี่ยยังมีกลุ่มผู้ชุมนุมรวมตัวกันอยู่นะคะมีการขว้างปาขวดแก้วใส่แนวกั้นของเจ้าหน้าที่ตำรวจ และจนกระทั่งถึงเวลาตีหนึ่งครึ่ง กำลังของตำรวจควบคุมฝูงชนอีกชุดหนึ่ง เนี่ยมาจากฝั่งถนนรัชดาภิเษก ลักษณะเข้ามาบีบพื้นที่ และสุดท้ายก็สามารถควบคุมตัวชายวัยรุ่นรายหนึ่งได้ ซึ่งชายวัยรุ่นคนดังกล่าวเนี่ยบอกกับเจ้าหน้าที่แล้วก็สื่อมวลชนบอกว่าตัวเองไม่ได้มาชุมนุมนะคะเป็นแค่พนักงานส่งของแต่ทางเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไปที่สน.ดินแดงโดยที่ยังไม่ได้ให้สื่อมวลชนเข้าไปสอบถามรายละเอียดเนี่ยค่ะหนึ่งคนที่ควบคุมตัวได้
สรุปรวมแล้วนะครับคุณผู้ชมครับจากเหตุการณ์การสลายการชุมนุมเมื่อคืนนี้เนี่ยมีการจับกุมผู้ชุมนุมไปทั้งหมดเนี่ย22 ราย มีผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์การสลายการชุมนุมทั้งหมด 16 คนนะครับ ซึ่งในเวลาต่อมาช่วงประมาณ 5 ทุ่มครึ่ง มีรายงานว่าร้อยตำรวจเอกวิวัฒน์สินเสริฐสังกัดสน.ธรรมศาลาที่ปฏิบัติหน้าที่ควบคุมฝูงชน เกิดอาการหัวใจหยุดเต้นครับและถูกนำตัวขึ้นรถพยาบาลนำส่งโรงพยาบาลราชวิถี ที่สุดแล้วห้องฉุกเฉินพยายามทำการ CPR ปั๊มหัวใจช่วยชีวิตแต่ไม่เป็นผลร้อยตำรวจเอกวิวัฒน์เสียชีวิตในห้องฉุกเฉิน ก็คือเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่แต่เกิดจากภาวะหัวใจวายนะฮะ
ค่ะ
คือเมื่อเกิดอาการรีบนำส่งโรงพยาบาล แต่สุดท้ายช่วยชีวิตไว้ไม่ได้ เสียชีวิตครับท่ามกลางการเสียใจของเพื่อนข้าราชการตำรวจและผู้บังคับบัญชาก็เลยทำให้เหตุการณ์การสลายการชุมนุมเมื่อคืนที่ผ่านมามีตำรวจหนึ่งนายเสียชีวิตจากภาวะหัวใจวายนี่เป็นการประมวลภาพรวมของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากนักข่าวของเราซึ่งลงพื้นที่ในหลายจุดนะครับตั้งแต่เริ่มต้นของการชุมนุมจนกระทั่งสุดท้ายไปเกิดความวุ่นวายที่สน.ดินแดง ทีนี้ถ้าจะเอาภาพแล้วก็เหตุการณ์จากคลิปต่างๆที่มีการแชร์กันในโลกออนไลน์ณขณะนี้ คลิปแรกนั้น ถูกแชร์โดยระบุว่าตำรวจวิ่งเข้าไปทำร้ายผู้ชุมนุม โดยผู้ชุมนุมพยายามตะโกนว่าพอแล้วพอแล้ว เป็นเหตุการณ์ที่ถูกระบุว่าอยู่ที่หน้าปั๊มปตท.วิภาวดี
ค่ะ
ตำรวจทำร้ายผู้ชุมนุม เขาใช้คำว่ารุมกระทืบ
อืม
ส่วนอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปในขณะที่ตำรวจกำลังวิ่งจับผู้ชุมนุมเข้าไปในหน่วยแพทย์อาสา
อืม
อีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปที่ถูกระบุว่า ผู้ชุมนุมคนหนึ่งถูกมัดข้อมือครับ พยายามที่จะนำผู้ชุมนุมคนนี้ขึ้นรถ เจ้าหน้าที่อ้างว่าจะเอาไปส่งที่โรงพยาบาลราชวิถี
ขอชื่อจริงหน่อยค่ะ ขอชื่อจริงหน่อยได้ไหมคะทนายจะได้รู้ กำพลวัทยาใช่ไหมคะ เดี๋ยวพาไปที่ไหนคะพี่ ขออนุญาตทราบได้ไหมคะว่าเดี๋ยวพาไปที่ไหน ขอชื่อจริงหน่อยค่ะ ขอชื่อจริงหน่อยได้ไหม
ผู้ที่ถ่ายคลิปพยายามถามว่าพาไปไหนพาไปไหนแต่ไม่ได้รับคำตอบนะครับแต่ในเวลาต่อมามีรายงานว่าถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลราชวิถีซึ่งก็ไม่ชัดเจนว่าไปจริงหรือไม่
ค่ะ อืม
แต่เขาพยายามบอกชื่อเขากำพลวัฒยากำพลวัฒยาก็กลายเป็นชื่อนี้ถูกแชร์ในโลกออนไลน์เมื่อวานนี้ว่าหายไปไหนถูกพาไปที่ไหน
ขออนุญาตทราบ
อันนี้คือคลิปที่มีการแชร์กันนะฮะ ในอีกมุมหนึ่ง ก็มีคลิปออกมาลักษณะที่ คือในเหตุการณ์การชุมนุมเนี่ยมันมีลักษณะเหมือนผู้ชุมนุมตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะคนนี้เป็น คนในกลุ่มหรือเปล่า
ค่ะ
หรือเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจกันแน่ที่เข้ามาก็เป็นลักษณะของผู้ชุมนุม ที่กำลังรุมคนคนหนึ่งอยู่ คิดว่าเป็นตำรวจแฝงตัวมา ที่สุดแล้วกลุ่มกาดก็เข้ามานำตัวออกไปจะเห็นว่ามันเป็นช่วงของการชุลมุนก็จะมีเสียงตะโกนว่าอย่าทำอย่าทำแต่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็มั่นใจว่านี่คือตำรวจแฝงตัวมา
ค่ะ
ก็เลยเข้าไปเป็นภาพอย่างที่ปรากฏให้เห็นเนี่ยนะฮะ คุณผู้ชมฮะจากเหตุการณ์การสลายการชุมนุมในครั้งนี้เมื่อวานนี้นักข่าวของเราคุณวัชราตาคำก็เกาะติดนะฮะ
ค่ะ
รายงานตั้งแต่ช่วงต้นก็ปรากฏว่าคุณวัชราก็โดนแก๊สน้ำตา แล้วก็โดนกระสุนยางด้วยนี่คือภาพของนักข่าวของเรานะฮะ
ช่วงจังหวะที่เข้าไปรายงาน
พี่ถือแป๊บนึงครับพี่ถือแป๊บนึงครับผมไลฟ์สดอยู่แป๊บนึงครับ
คือเมื่อวานใครที่ติดตามการไลฟ์ของทางเพจของเราเรื่องเล่าเช้านี้ก็จะเห็นว่าคุณวัชราเนี่ยทำหน้าที่อยู่ตลอดก็คือไลฟ์ตั้งแต่ช่วงต้นตั้งแต่การเคลื่อนขบวน รวมไปถึงนักข่าวอีกหลายคน
ค่ะ
ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะฮะ คือโดนแก๊สน้ำตา และส่วนหนึ่งโดนกระสุนยางคุณวัชราเห็นว่าโดนที่ขา
ข้อเท้าด้วย
ที่บริเวณข้อเท้า ก็โดนกระสุนยางนะฮะ
ค่ะ
นี่คือประมวลเหตุการณ์ณตรงนี้นะฮะที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
เมื่อวานในช่วงระหว่างที่มีการปะทะกันของกลุ่มผู้ชุมนุมกับเจ้าหน้าที่เพจแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมโพสต์ข้อความค่ะ ขอเป็นหนึ่งเสียงยุติการชุมนุม บอกให้ยุติการชุมนุมในเวลานี้เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องมวลชนทุกท่าน และในเวลาต่อมาคุณรุ้งปนัสยาก็ได้โพสต์ข้อความระบุบอกขอให้พี่น้องมวลชนทุกคนยุติการชุมนุมในวันนี้ก่อนเพื่อความปลอดภัยของทุกคนสถานการณ์ตอนนี้ถ้าไม่ดีจริงๆขอให้ทุกคนกลับบ้านอย่างปลอดภัย หลังจากนั้นค่ะเพจของแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมก็โพสต์อีกครั้งตอนเที่ยงคืนประกาศแบนหยุดซื้อขายให้ทหารตำรวจ ขอให้ความร่วมมือกับทางประชาชนขอความร่วมมือร่วมกันแบนตำรวจและทหารในข้อความบอกว่า ขอความร่วมมือประชาชนผู้รักประชาธิปไตยทุกท่านร่วมกันแบนตำรวจทหารงดค้าขายให้กับตำรวจและทหารทุกกรณีค่ะ